สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสภาพแวดล้อมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงครับพื้นที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินแปลงนี้ครับแบ่งไว้ทั้งหมดเจ็ดแปลงเนื้อที่แปดไร่ต้องการขายยกทั้งหมดเลยนะครับ
ที่เธอและฉันเคยต้อง
สำหรับคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ทำบ้านสวนบ้านพักอาศัยใกล้ตัวเมืองปราจีนบุรีครับ ใกล้ศูนย์ราชการประจำจังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้ครับมีทั้งหมดเจ็ดแปลงเจ็ดโฉนดครับเนื้อที่รวมกันแปดไร่มาสร้างบ้านสวนใกล้ศูนย์ราชการครับทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ ทำคาเฟ่เชิงธรรมชาติได้เลยครับแปลงนี้ หรือคุณผู้ชมที่ต้องการสร้างบ้านขายครับแปลงนี้ก็สามารถที่จะมาสร้างบ้านขายได้เลยครับแปลงนี้จะอยู่ใกล้ศูนย์ราชการประจำจังหวัดปราจีนบุรีห่างประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ
มาชมมาหันให้รินด้วยสายตา
สภาพพื้นที่ปัจจุบันครับเป็นสภาพพื้นที่ดั้งเดิมครับ เจ้าของต้องการขายไม่มีเวลามาดูแลครับ ขายยกแปลงไปเลยนะครับรวมแปดไร่เจ็ดโฉนดเจ็ดใบโฉนดคุดแดงราคา ห้าล้านห้าแสน ครับ ยังสามารถเจรจาต่อรองได้โดยตรงกับทางเจ้าของแปลงด้วยครับ
แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่
พื้นที่จะมองเห็นวิวเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรี ที่แปลงนี้ครับจะห่างจากจังหวัดนครนายกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร
ที่บริการด้วยใจ แพราได้นำเสนอ
แปลงนี้ครับจะห่างจากทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติบนเขาจากตรงนี้ไปประตูหน้าด่านครับระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตร จากตรงนี้เข้าตัวเมืองครับไปช้อปปิ้ง ในตัวเมืองครับเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากตรงนี้ไปมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพพื้นที่ในแปลงครับจะมีบ่อขนาดประมาณสองงานครับอยู่ในแปลง นอกนั้นครับเป็นพื้นที่ดั้งเดิม คุณผู้ชมคุณลูกค้ามาออกแบบพื้นที่ตามไอเดียตามสไตล์ได้เลยครับหรือจะซื้อเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เลยครับ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง
สำหรับคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยฮะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับหรือจะเป็นเบอร์ไลน์ครับ แอดเข้ามาสอบถามได้เลยครับ ธารายินดีที่จะส่งเอกสาร location ให้กับคุณลูกค้าคุณผู้ชมได้ศึกษาสภาพแวดล้อมใกล้เคียงก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริง วันนี้ธารากับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงขอให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีความสุขความเจริญครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนา ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับทำหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ
ให้เรื่นด้วยสายตา สังหอปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา